ก่อนหน้านี้ครับมีรายงานแหล่งข่าวด้านความมั่นคงของไทยซึ่งได้ติดตามความเคลื่อนไหวฝั่งกัมพูชาอย่างใกล้ชิดภายหลังมีรายงานว่ากองทัพกัมพูชาสูญเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากจากสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดครับปรากฏเอกสารคำสั่งทางราชการฝ่ายกัมพูชาซึ่งมีเนื้อหาสะท้อนถึงการเตรียมความพร้อมด้านกำลังพลในลักษณะเร่งด่วนจากการประเมินของฝ่ายไทยครับเอกสารดังกล่าวเข้าข่ายเป็นการเปิดแผนเตรียมการเกณฑ์และระดมกำลังพลเพิ่มเติมจำนวนกว่า สามพัน นายเพื่อเข้ามาทดแทนกำลังพลที่สูญเสียไปพร้อมกำชับให้หน่วยงานด้านความมั่นคงและหน่วยงานทหารในพื้นที่เร่งดำเนินการตามกรอบคำสั่งอย่างเคร่งครัดและรักษาขีดความสามารถของกองทัพและเสถียรภาพภายในประเทศฝ่ายความมั่นคงของไทยครับมองว่าความเคลื่อนไหวนี้สะท้อนแรงกดดันภายใต้ของกัมพูชาหลังเผชิญการสูญเสียกำลังพลในช่วงที่ผ่านมาขณะเดียวกันครับหน่วยงานไทยยังคงติดตามและประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้านเพื่อเฝ้าระวังและผลกระทบต่อความมั่นคงตามแนวชายแดนและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ขณะที่สื่อโซเชียลของกัมพูชาครับได้มีการเผยแพร่คลิปการเกณฑ์ชายวัยรุ่นเขมรเพื่อเตรียมตัวเข้ารับการฝึกภาคสนามโดยระบุว่าล็อตสามทหารเขมรเตรียมฝึกภาคสนามส่งไปเสริมกำลังแนวหน้า ขณะที่สื่อคแมไทม์ครับได้ออกมารายงานว่าพันโทฮุกซอโฟอันหัวหน้าฝ่ายเลขานุการฐานทัพเรือเลียมสังกัดกองทัพหลวงกัมพูชาได้ออกมาเปิดเผยว่ากองทัพกัมพูชาครับจะมีการฝึกซ้อมยิงปืนจริงที่ฐานทัพเรือในจังหวัดพระศรีหนุของทหารเกณฑ์ใหม่ด้วยปืนไรเฟิล เอ เค สี่สิบเจ็ด เพื่อปกป้องเรือรบของตนในทะเลทั้งนี้ครับพันโทฮุกซอโฟอันหัวหน้าฝ่ายเลขานุการกองทัพเรือเลียมสังกัดกองทัพหลวงกัมพูชายังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าการฝึกซ้อมนี้ไม่ได้จัดขึ้นโดยมีเจตนาที่จะคุกคามหรือโจมตีประเทศเพื่อนบ้านใดๆแต่เป็นการเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพเรือกัมพูชาของเราเพื่อให้พวกเขามีความเชี่ยวชาญและสามารถปกป้องบูรณภาพทางทะเลของกัมพูชาได้
ជួយមកព្រះអង្គច័ន្ទមនី ជួយមកព្រះអង្គអើយ ព្រះអង្គជួយកូនចៅ អូយបងប្រុសអើយបងប្រុសមួយមួយបង អាយយបងប្រុសអើយ ព្រះអង្គអើយ ព្រះអង្គជួយកូនចៅព្រះអង្គច័ន្ទមនី ព្រះអង្គច័ន្ទមនី បារមានតែព្រះអង្គ មានតែបារជួយឲ្យជួយព្រះអង្គអើយ ព្រះអង្គឲ្យជួយព្រះអង្គអើយ បារមីវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិទាំងអស់ដែលមាននៅក្នុងលោកជួយគុំក្រងថែរក្សា ធ្វើម៉េចឲ្យបានចូលមកតើ?